จะเอาปืนยิง เฮ็ดคือจังสี่กันไม่ไม่หานะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม กลับมาพบเพาะกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เก็บตกบรรยากาศนะครับเนาะ มื้อไลฟ์สด พอดีวุ่นๆก็เลยบ่ได้เปิดคลิป วันนี้ถือโอกาสเปิดคลิปแล้วก็ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผม แล้วก็ความรู้สึกของ ทีมงาน แล้วก็ น้อง บอลลี่เป็นจั่งใด แล้วก็ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับเนาะ ช่างแต่งหน้าคอสตูมเฮา เพิ่นรู้สึกจั่งใดนะครับเนาะก็จั่งใดก็ พาพี่พาน้องเข้าไปรับชมได้เลยครับ
โอ้ย เต้นฟังคอยเลยนะยาย ฮันเอาฮันเอาฮันลาฮันผู้ใดฟังให้เฝ้าเมื่อ ฮันเอาฮันลาฮันผู้ใดมันมาไหลเจ้า ฮันเอาฮันเอาฮันลาฮันผู้ใดเข้าไม่ได้เข้าเด็กละครโอเคเจ้าพวกเราจะได้พอจะนอน เอา ไปจ้าพันรอ
แต่
เขียนได้หลายสคริปต์แบบนี้ฮะมึงกว่ามาปีสามละ
อ่ะเราก็มาดูงูเหลือมต่อ
สวัสดีค่ะงูเหลี่ยมลอกเสียบค่ะลอกข้าวใหม่ๆกับพี่น้องค่ะ
โอ้ย
คุณน่ะ
สุดงามเลย
เหลี่ยมยุบยุบนะคะใส่สบายพี่น้อง แป้งตัวว่าต้องค่ากับชุบคือใส่โหลดนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดที่แบบว่าเขามาใส่ค่ะก็ไปเก็บมาใส่เนาะ
โอ้ยงาม
ชุดบ่มีไผใส่ได้นี่ขอไปเก็บมาตะลัง
โชว์ใดนี่โชว์
ช่วยอะไรช่วยเพลงข่อยล่ะค่ะ
รอไอ้ต่อตลกว่ะ
จ้า
เดี๋ยวจะออกไปเต้นอยู่
โอเคเจอกันหน้า
บ่ คือถามคือเห็นให้บอลเบิดสภาพได้ปานนี้
ก็ไม่หมดนะปกติเลยเดิมเดิม เดิมเดิมๆนะคะเนี่ย
ครับ
เป็นอะไรนะคะพี่น้องเลิศบอค่ะ
ฮะ
แค่สามเพลงนะคะ แต่ถ้าร้องเยอะกว่านี้ก็คงไม่มีโอ้ยที่รักชอบกันซีนน่ะ
<laughs> บอไอ้ย้อนมาทายบอลลี่มีไอ้คอมเมนต์
อ๋อเหรอคะ
บอลลี่รัวๆบอลลี่รัวๆเลย
เอาจริงเหรอคะ
14 15 16 17 18 จองตัว
ว้าย ขอบคุณค่ะจองตัวเป็นบอก อย่าลืมเด้อ
<laughs> บอ
ดูเต็มที่มาก
ไอ เห็นตอนหนึ่ง3-4ไอ้3-4คอมเมนต์ไอ้
ค่ะ
คอยเต้นหายใจน้ำบ่ทัน
หายใจน้ำมันผู้ลอกหายใจไปได้ด้วยกันลืมหายใจก็ค่ะ เต็มที่ค่ะเขาต้องเต็มที่
มาอีกแล้วมากวนแต่หมู่นั่น
ไม่แล้ว
มากวนแต่หมู่นั่นกวนแต่หมู่นั่น
ที่รักชอบมากวนค่ะ เพิ่นจะหึงเพราะว่าฝาแฝดแพรวพราวเลยค่ะเพิ่นก็นึกว่าเอ้าเป็นอันพี่แพรวพราวหรือเปล่าที่แท้บ่แม่นค่ะน้องบอลลี่แค่แบบ แค่ว่าแค่แต่งตัวแล้วเหมือนเลยสิไหมค่ะเหมือนบอพี่น้องมาเหมือน
เบิดไปนี่โชว์เบิดไปนี่
เหลือเต้ยลาค่ะแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะวันนี้
แต่ล้าลองเพลงหยัง
เต้ยแล้วน่ะสิคอเคลียร์ไปกับเพื่อนนะคะเพราะว่าเบิร์ดคิวล่องแล้วค่ะเพราะว่าล่องอีกไม่ได้แล้วตอนนี้หายใจไม่ทันแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิไปเต้นอาหารน้ำ
เลือดค่ะต้องไปนะคะ
ขอบคุณน้องมาลีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลืมบ่ได้ครับพี่น้อง สุกูสุคนมีความสำคัญเบิดครับพี่น้อง ถ้าบ่มีทีมงานสุกูสุคนเนี่ยงานเนี่ยเกิดบ่ได้ครับพี่น้อง เนี่ย มันบ่แม่นหน่อยๆที่พี่น้องมึง อุปกรณ์ ซัวสิแต่งตัวได้ซัวสิจัดการได้พี่น้องกะ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นโชว์ ที่ดีที่ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์เฮา จัดสรรให้พี่น้องได้คลายเครียดแล้วก็ได้สร้างความบันเทิงเนาะครับเนาะเพราะว่ามี FC เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าถ่ายทีมงานสุผู้สุคนผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้เบิ่งแหน่เพราะว่าบางเที่ยเนี่ยก็คือถ่ายแต่น้องๆอะนะ ก็ถ่ายเบิ่งทีมงานเฮาแหน่ว่าเฮาเมื่อยปานใดนะก็นี่จัดให้คลิปนี้สำหรับ FC สุผู้สุคนนะครับเนาะที่ว่าเป็นห่วง เอาอีหลีถ้าเปล่าเนาะนะก็เปรียบเทียบกับมวลงานคือกัน เป็นมวลงานคือกัน บอสครับเป็นไงเนาะมื้อนี้
เกือบกัดตีน
<laughs> เกือบกัดติด
โอ้
แต่ว่า
โยกเงี้ยวหลายแหม่
รู้สึกว่าสิบอสสิหาวพิเศษด้วยมื้อนี้ <laughs>
ไม่ได้นะฮะ
สุดยอดนี่แหละครับ งานสำเร็จไม่ได้ งานสำเร็จไม่ได้ก็ ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง แม่ปอ ไม่ว่าจะเป็นหน้างานหรือว่าหลังงาน
ถ้าไม่มีต้นไม้วันนี้โชว์ก็ไม่สมบูรณ์แบบนะคะทุกคน
อย่ามาย่องกันเองอย่ามาย่องกันเองบ่ครับพี่น้องก็คือ เฮา เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะว่าเป็นทีมเนาะครับเฮาเฮ็ดเป็นทีม ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเป็นทีม สิ่งที่มอบความสนุกให้พี่น้องมันก็บ่เกิดขึ้น
ได้แล้วค่ะ
สู่สิ่งทุกอย่างแล้วก็ สุผู้สุคนครับพี่น้องมีความสำคัญเบิดเนาะครับเนาะบ่ว่า สิเป็นนักแสดงหรือว่าทีมแม่ครัวทีมคอนวอยทีม
ทุกอย่าง
เครื่องเสียงทุกอย่างครับผม ถ้าว่าสันบ่เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาให้พี่น้องได้ความสนุก
ถ้า ขาดทีมไหนทีมหนึ่งคือแบบว่ามันจะไม่เป็นอะไรที่ออกมาสมบูรณ์แบบแบบนี้พี่น้องเพราะว่า มันเป็นว่านักร้องนักแสดงหางเครื่องนี่เพิ่นแสดงเครื่องเวทีสิบอยว่าเพิ่นแต่งหน้าเฮ็ดผมใส่สูทแล้วขึ้นไปเต้นแล้วคือแล้วพี่น้องถ้าไม่มีทีมหลายๆทีมที่คอย support ถ้าบ่มีทีมที่แบบ ดนตรีบ่มีทีมแม่ครัวบ่มีทีม convoy บ่มีทีม costume บ่มีทีมที่อยู่เบื้องหลังหลายๆทีมแบบพี่น้องโชว์ไม่อยากสิว่าออกมาบ่ได้สมบูรณ์แบบคือกันเพราะว่าคนเบื้องหลังหลายๆคนที่ตอนนี้ก็หันมาเบื้องหน้าด้วยเพื่อที่จะออกสื่อด้วยเด็กกระหลายพี่น้องกระหลายแล้วก็มันก็เลยทำให้โชว์สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะ
บ่เป็นหยังดอกอยากเล่นคือเห็นหมู่ม่วนน่ะนะเอา ขนาดเบาแล้วนะเป็นต้นไม้ก็เอาขอจะว่าได้เล่นกับหมู่เพราะว่าคือ ถ้าพอ เตรียมการเตรียมอันนี้ปุ๊บเขาก็เกิดความสนุกสนานบ่ล่ะคือมันเกิดการอยากร่วมเข้าไปกินในกิจกรรมนั่นก็คือเป็นหยังก็ได้ไอ้บ่าวนอนนาก็บ่คิดว่าบอดแพ้วเสี่ยว <laughs> ไปเป็นต้นไม้อีหลี
คือกะทุกคนกับปฏิเสธบ่ได้พี่น้องว่า ทุกคนเห็นช่อง YouTube หลับนี้พ่อมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นสิมันมีการแสดงมันมีนู่นนั่นมันนี่แบบเป็นช่วงโควิดที่ทุกคนเห็นอย่างบ่ได้อยู่แล้วแล้วก็ทำ YouTube แล้วพอมันมีโอกาสที่จะได้ขึ้นแสดงเป็นแบบ ขึ้นแล้วไหนเป็นที่แบบว่าให้ FC ทุกคนได้เห็นมา ข่อยก็อยู่หมองนี้เด้อข่อยก็มีความสามารถเด้อนั่นสินะ ปิดประตูฟังเลยนะ ก็คือแบบว่าทุกคนทำ YouTube อยู่แล้วสินะแล้วก็มันมีพื้นที่ตรงนี้และส่วนกลุ่มปิดคือมันเป็นการรวม FC แสงทองฟินแลนด์ซึ่งแบบว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเบิ่งพี่น้องมันต้องเห็นทุกคนอยู่แล้วเพราะ ซึ่งไอ้บ้านหน้านี่ก็บ่ได้มีแบบว่าจะไปแสดงหรอกพี่น้องแม่ปอก็บ่ได้คิดว่าไปแสดงว่าแต่งหน้าให้ผมสินะแต่ว่า
เนอะ อยากไปเห็นน้ำหมู
ทุกคนก็อยากเข้าไปร่วมพี่น้องทุกคนก็อยากเข้าไปร่วมอยากไปม่วนคือแบบเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ว่าอุ้ย แม่แพรร้องเพลงเพราะพ่อบิ๊กร้องเพลงเพราะเหรอเริ่มแบบมีคนอื่นเข้าไปเรื่อยคนอื่นเข้าไปเรื่อยแบบนี้ที่พ่อแม่นักแสดงกันเกิดการแบบว่าอุ้ยหนังเห็นว่าเขาจับเข้าไปกันยังแบบว่านี่เนี่ยก็เลยทุกคนก็อยากเข้าไปร่วมแล้วก็แบบ FC กับเมนกับแบบพอใจภูมิใจในโชว์แล้วกับพี่ข้าม
ถ้าบ่ติดโควิดนี่อีหลีเดิสิ่งสำคัญที่
ว่าไหนเลยว่าเห็น
ไอ้บ่ไอ้ที่ได้อ่านมาว่า คือสิ่งที่บอสแพ้วแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันเฮ็ดคือ meeting
ใช่
บ่เบิดเอ้ยคือ
meeting
FC สุผู้สุคนเนี่ยถ่ายอีหลีครับกับคำว่า meeting ครับพี่ถ่ายอีหลีครับพี่น้อง
meeting เนี่ยmeeting ก็คือคุยไว้เรียบร้อยแล้ว วางโครงการไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางแผนเกือบจะ80%แล้วพี่น้อง แต่ว่า คือจังแม่ปอเคยเล่าให้ฟังแหละว่างานจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะ แล้วก็ที่พักรถรับส่งอะไร FC มีหมดเลย แต่ว่า จัดไม่ได้ เพราะว่าโควิดพี่น้อง
บักโควิด
บักโควิดบักเดียวเลยบักโควิดพี่น้องทุกอย่างเตรียมการไว้หมดแล้วแม่ปอก็เตรียมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง แต่ว่ากับมาอย่างของโควิดพี่น้องก็เลยบอกว่า meeting กันเพราะว่าอยากพบปะกับFC นี่สินะพี่น้องเยอะแยะมากมาย
เพราะว่า FC เพิ่นก็อยากมาร่วมสนุกกับเฮาคือมา enjoy กับเฮาก็คือเฮาไปเบิ่งหมอลำอะนะเฮา แบบมาเต้นหน้าฮ้านมันก็ได้อารมณ์อีกคนละอารมณ์เนาะ
ใช่แล้วก็เพื่อนก็เลยอยากจัดอัน meeting ขอบคุณ FC ด้วยขอบคุณ FC ด้วย
โอ้ยบอ สแพ้วก็อยากบ่ครับเพราะว่
อยากประกาศบอกว่าโดนแล้วบอกว่าโดนแล้ว
าที่เฮาเฮ็ดซุมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปใกล้ชิดกับไอ้ FC แล้วก็เฮามาเฮ็ดจั่งซี้ FC ก็
ก็ยังสนับ
คอยสนับสนุนเฮา
ใช่ก็คือแบบ
คือ
เข้ามาในไปหนาห้างเนี่ยเข้ามาในกับ
เออ
FC ก็ยังแบบสนับสนุนเหมือนเดิมบางทีนะก็เลยเป็นการแบบยิ่งแบบยิ่งซาบซึ้งยิ่งแบบรัก FC เข้าไปใหญ่
ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่าไอ้ยอดไลค์เฮาตอนนี้คือก็คือหนึ่งขึ้น
ใช่ พุ่งกระฉูดมาก
คือไอ้ที่สังเกตไอ้บ่าวนอนนารับไอ้ออเดอร์นะรับผู้อนุมัตินะ
อืม
คือใหม่ๆเนี่ย
เยอะเลย
หลายคนแท้ๆที่เพิ่นเข้ามาใหม่แล้วก็ครั้งแรกเพิ่นก็ประทับใจนะเพราะว่า
มาใหม่
เพิ่นคุ้มของเพิ่นน่ะนะเพราะว่า เพิ่นก็มีแต่ผู้เว้าสู่เพิ่นฟังว่าเข้ามาเบิ่งเด้อซื้อบัตรซื้ออันนี้นะก็คือ
เข้ามาดู
เฮาดีใจตรงนี้ที่ว่า มีคนใหม่ๆเพิ่นเข้ามาเบิ่งเฮา
ไม่ใช่มีแต่คนเดิมๆใช่แล้วก็พ่อได้ข่าวมาแล้วกับออกมาได้ยุคกิ่งนิ่งนะ
แม่นครับแม่นครับ <laughs> ติด ติด
แต่เราพี่น้อง
เบิ่งจากคอมเมนต์ก็คือติดนี่แหละครับก็คือแม่ปอก็เฮ็ดทุกอย่างอะครับเพราะว่า
ใช่ ติดเลย ใช่ ก็กำลังเก็บของที่ทำงานตัวเอง
ก็คือ แบบว่า พอเฮ็ดไปมันสิบ่แม่นกลายเป็นหน้าที่เดะพี่น้องคือทุกคนเฮ็ดเนี่ย
สิ่งที่เราอยากทำเอง
บ่แม่นเป็นหน้าที่แต่เป็นว่าเฮาอยากเฮ็ด ของเฮาเองเป็นอัตโนมัติของเฮาเพราะว่าหนึ่งเฮามันคือ
ใช่ เราอยู่ครอบครัวนี้แล้ว
มันเป็นครอบครัวมันเป็นครอบครัวเพราะว่า เฮาบ่แม่นลูกค้าหรือบ่แม่นแขก
ใช่ ใช่
แต่เฮาเป็นครอบครัว
เป็นครอบครัว
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องล่ะครับเพราะว่า
FC
เป็น FC สุผู้สุคนที่คอยสนับสนุนเฮาเฮาสิเปิดช่องใดก็ช่างสุผู้สุคน
ไปสนับ
ผู้ใดสิเปิดรอบข้างสิเปิดช่องใดก็ช่าง FC นี่คอยเข้ามาสนับสนุนตลอดเพราะว่าหนึ่งแต่ว่าก็
ใช่
ก็ ตัวอย่างบอสแพ้วกับบอสบิ๊กแหละครับผมเฮ็ด
ใช่ เป็นผู้ให้โอกาส
ให้มีจุดยืนตรงนี้
ใช่
เฮาถึงได้มาเฮ็ดตรงนี้ร่วมกันแล้วก็
ก็
สร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องแล้วก็
ใช่แล้วครับ
บ่เครียดกันพี่น้อง
ใช่ครับ
แม่ปอฝากเนี่ย พี่น้องสุขุสุคนที่อยู่รอบข้างแล้วก็ เรื่องโควิดเนี่ยก็รักษาความปลอดภัยแล้วก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงแม่ปอ
ก็
ฝากแน่
ก็การเข้าใจกันอยู่ว่าช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดพี่น้องถึงจะมีวัคซีนถึงจะแบบยอดมันบ่ขึ้นแล้วจังซี่แต่ละพื้นที่ก็เฮาก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพคือเก่าพี่น้องเพราะว่าซุมื้อนี้ คนที่มาแพร่เชื้อเนี่ยเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเป็นจังซี่นะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเจ้าของนะคะใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านทุกครั้งต้องใส่หน้ากากอนามัยพกเจลล้างมือพี่น้องนี่แหละเป็นแล้วก็ ถ้าไปกลุ่มชุมชนเยอะๆก็เว้นระยะห่างพยายามหลีกเลี่ยงอยู่ในกลุ่มแบบว่าแออัดจังซี่นะพี่น้องเราต้องดูแลตัวเองพี่น้องว่าบ่มีไผซอยเฮาได้ถึงจะมีมาตรการดีก็สร้างแต่ว่าเฮาบ่รับผิดชอบตัวเองบ่รับผิดชอบสังคมจังได๋ก็อยู่บ่ได้จังซี่นะครับเพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกนะคะการ์ดอย่าตกเพราะว่าไม่มีอะไรที่พึ่งได้แล้วตอนนี้ต้องพึ่งตัวเองนะคะต้องมีวินัยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็ฝากแสงทองฟินแลนด์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ฝากปิดคลิปด้วยครับปิดคลิปฝากส่องสุกูสุกคนนะครับผม
โอเคนะคะยังไงก็วันนี้ออกช่องของพี่บ่าวนอนนา ชาแนลนะคะก็ยังไงก็ฝาก แม่ปอด้วยค่ะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ
ทุกคนครับทุกคนครับ
แล้วก็FC ของแสงทองฟินแลนด์ทุกคนแล้วก็น้องๆที่มีช่อง YouTube ยังไงช่วยไปติดตามด้วยนะคะวันนี้ปิดไปด้วยไลฟ์สดนาริตะครั้งที่3แล้วก็แม่ปอนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
happy